เอา
ไม่ใส่
หายังนี่
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยอยู่ในป่า
แฮนขึ้นเมืองแน่ที่ล่ะ เออแล้ว
โอ้ย
ใส่
นิ่ม
ของหวาน
ใส่โอ้นี่นะ
อืม
เฮ็ดจังได๋ล่ะกูจังสิกล้าเอา
โอ้ยคือใหญ่แท้
รายการ
ไฟอยู่ในถุงพุ่นอยู่ในกระเป๋า
โว้ย
เสียยังเอา
เอาไฟอยู่ในกระเป๋า
ว่าที่แน่ตัด
มันตัดอยู่ใส่ มีดกับบ่มา
นี่เดี๋ยวมีต้องเรียน
มีดเอามาอยู่นี่
โอ้ยคือใหญ่แห้งใส่ติ
วาด
กาแฟยังมีบ่อยู่นี่
มี
เออ
กำลังใหญ่หยด มีด
รถเท่าไก่บ่นี่
บัว
บ่นี่นี่
ฮะ
นี่อยู่นี่นั่งกินเขาหัน
อยู่ไส
นี่ ย่างกินไปนี่
เออ
โอ้
นั่งกินเขาบาบอยู่หัน
กูเลยว่าแม่นอัน
เอาอยู่บ่
เฮ็ดเอา
เออ เดี๋ยว
โอ
กันไกลมึงมีตัดบ่
้
นี่อยู่รถ
มึงบ่ตัดแล้วล่ะซั่น
กูอยู่ให้มึง
มึงสิบ่ให้กู
เออ
อูดให้มันอันให้มันพึ่งๆกูก่อนน่ะ
แล้วบ่
เดี๋ยวอุ่นก็อยู่เนาะ
บ่เอาอูดซั่น
มึงเสียวแบบเป็นไก่ตัดเอารถบ่
บ่บ่มึงลองอูดเบิ่ง
บอกว่ามึงกันไก่ตัดกันแล้วเดี๋ยวกูไปเอา
บ่กันไกลตัดมีอยู่บ่นี่
นี่
ไก่กันอยู่ไสรถเขา มันจะห่างแท้
เป็นยังมัน เอามันคือเหลืองล่ะ
โอ้ โน
เป็นตาห่างอีหลี
เฮ็ดเลยเฮ็ดแล้วกันไกลตัด
ห่างบ่
มึงเฮ็ดจังได๋ว่าถ้าตัดขาดก่อน
นี่มึงตัดขาดที่ไหน คือบ่ควร
ถ้าเอาต่อไปจังซี่บ่
อืม
เดี๋ยว
นี่เขาห่ม
เดี๋ยวตีก็ตัดได้รถนะ
กดเห็นซื่อๆจังมวน
เดี๋ยวตีก็ตัดได้เลยเด้น่ะ
บ่
แต่บ่มีน้ำแท้วะ
นี่ลูกเต็มดีปะเนี่ย
มาน้ำทึ่งๆบ่
อืม
อืม
ที่มันมวนนะ
น้ำบ่ถุงใส่
<laughs>
นี่ก่อน
หาถุงใส่รับกันเถอะ โอ้ย
จักถุงใส่ว่าใส่อยู่นี่เขาก็เหนียวแล้ว
กินแล้วก็เนาะ ใส่ถุงให้หยัง
คิดจำแล้ว
บ่เอาถุงเอาถุงไว้ถุงไว้หยังถุงไว้อันนี้ซื้อๆถุงมัน
ห้อง
เออ
เยอะ
เขาเคลียร์เฮ็ดผออยู่ ลูกเขาแหงสั่งอยู่
ลูกมาเฮ็ดพอ
<laughs> ลูกบอกให้ซื้ออยู่นะ <laughs>
เอาทางไหนไง
นี่แหละ แต่ฉันก็ไปทางหน้าพุ่น
พูนเขาไปปุ่น ไปทางหนาพุ่น ให้กระติกตัวไปทางหนานะ
บ่แล้วถ้าตัดก็ตัดนี้นี่เพ่นอยู่ทางหน้าพุ่น
ฮะ ถ้าตัดนี่เสียวลงทางไหนเอา
เราเพ่นจับเอาอยู่พุ่น นี่เด้มองตัดอยู่นี่
โอ้ยเขาคักมีดเพิ่นก็ได้
โอ้มันก็คนมันยับอันนี้เนาะเขาหากันเนาะ
เออเบิ่งไว้
มันก็โฮม
น่ะ เฮ็ดสู้ๆเฮ็ดสู้ๆโอ้เอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
เอ้ยเอ้ยขาดขาดขาด
เฮ็ดจังไดล่ะเส้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ เป็นสิหิวเขาอยู่
ผสมปะ
อย่าว่ามันสม
ไม่ตีกับว่ามันสุก มันเป็นยังไงมันห่างวะ
มันดอกอิหยังวะ
กินบ่เขา
ว่าในจำนี่วะ
กินดอกนี่กินดอกหน้าฝนมึงไปกินมันก็สมเติมมึงกินห้างมันผินยังสิหวาน
ลูกมันนี่มันแซ่บมึงเนี่ยผมกูบอกครบๆเลย
อือหือ
แจ่มจำนี่
มีออกมีออกอะไร ใช่ละ
ผลนี้มันน้ำมัน
จำแขวจำแขวว่าสั่นจำเขาโอ้น้ำหวาน
เอาเข้าไปรัดนั่น จัวมากินข้าวจัว
อะไร
จัวมาได้จัว
เรา
เอาปลาสิบใส่ไปเลย
โอ้
จ้ำ
ปั่นปั่นแล้วก็ติ๊ก
ปั่นเขา
อืม
ไม่แห้ง
เป็นไง
ลูกอ่อนเต็มเลย
มีแห้ง
ไม่แห้ง
อืม
หวานแซ่บดีนะหอม
อืม อืม
เขาลงท้องแบบมีแห้งแท้
ไม่
ก่อนเมียนี่มัน
โอ้ยอิสาเด้ กินเผึ่งมัน เปื่อนเมียหลายเมียกัดเผือดีๆบัด นี่ละถ้าเมียมึงด่ากูแปลกใจดอก
จิกที่ผม
มึงป้อนเผึ่ง
น้ำผึ้งจนดำ
ผัวกูไปป้อนผัวกูเนี่ยเด้อ
กินเบิร์ก็เหอะจุ
แม่นเลย ตรงจุลีนะ
บ้านนี้น้ำหวานมัน
น้ำหวาน
เพิงแท้พี่น้อง
พากันหิวข้าวหรือจังใดเนี่ย
โควิด
หิวเขา
โอ้ย นาติ๊กจำจุบจั่วเลย
หิวเขา
อุ้ยมันก็เป็นน้ำหวานสีแดงๆไงฮะ
เกสรดอกนี้
อืม อืม
น้ำผึ้งปากยังสิเนาะ
อันนี้มันหอมไข่ๆอันนี้เลยนี่สมๆมันเนี่ย
ตาย4 โมงเลย
กี่โมงล่ะ จ่ายเฮ็ดยังไงล่ะ
มันนี่ออมอยู่
ปั้นเขา
จำ
สมหอมดีแฮง
อืม
มีคำนึงที่สิมีแห้ง
เป็นแบบเป็นคล้ายๆอะไรปลาเนาะ
มากินเห็นอิ่มเลยเนาะเห็นเบิดเขา
มันกูอยากอิ่มอะ
<laughs> เอาเมื่อ
อย่าจงมา
อิ่มจังได๋ผุนน้ำเบิ่งแหน่ถือไปไว้ใส่
มึงน่ะ น้ำหยดออกน้ำหู
เอามาทายเอาใกล้ๆ
จำสิ
จำคำหน่อยมันบ่นี่
อืม
อุ้ย
เออ
หาเฮิงเนี่ย
แต่ละคนกินเป็นตาแซ่บแฮง ของแท้ น้ำผึ้งของแท้
แม่ว่ากันมาตอม <laughs> ไปแม่นไป
อืม
ทางนี้นะบัดยิ้มเขาแล้ว
บีบออกเลย
ไงไง เอ
กินเบิดเด้อบีบออกแล้ว
้ย
อืม
อืม
ห้องไป
อืม ต้องไปโทรมา ต้องไปดิก ไปจบคลิป
เดี๋ยวน้อยคุณหอดก่อนเนาะ
ว้า
หัวใกล้ไว้จัก
ผัวบ่ขึ้นฮอดบ่
หัวลูก
โอ้ยแม่มัน ลูกมัน แซ่บ กินบำเอาบำเอาเขา
ลุงเทียน
มาเด้อมึงแน่หยังเนี่ยหัว